สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วเราได้เล่าเกี่ยวกับประวัติและวิวัฒนาการชุดนักเรียนหญิงญี่ปุ่นไปแล้ว ครั้งนี้เราจะขอนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการชุดนักเรียนชายของญี่ปุ่น จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากสมัยเมจิ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 อันเป็นยุคที่เหล่าประเทศมหาอำนาจตะวันตกนิยมล่าอาณานิคม และได้บุกเข้ามายึดครองประเทศต่างๆแถบเอเชีย รัฐบาลญี่ปุ่นเห็นว่าควรรีบเร่งปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยเพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้ ในสมัยเมจิที่ 5 หรือถ้านับเป็นปีคศ ก็จะตรงกับปีคศ 1872 ค่ะ รัฐบาลยุคนั้นเห็นว่าทางเดียวที่จะทำให้สู้กับประเทศตะวันตกได้ ญี่ปุ่นจำเป็นต้องพัฒนาเรื่องการศึกษาของประชาชนให้มีความเท่าเทียมกันซะก่อน ซึ่งที่ผ่านมาสถานศึกษาจะถูกแบ่งตามชนชั้น เช่นลูกหลานของผู้มีอำนาจราชศักดิ์ก็จะมีอาจารย์มาสอนถึงบ้าน หรือไม่ก็ไปเรียนที่สถานศึกษาสำหรับคนชั้นสูง ส่วนลูกหลานของชาวบ้านทั่วไปก็เรียนตามโรงเรียนวัด อย่างที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเทราโคยะนะคะ แต่พอมาถึงยุคนี้รัฐบาลก็ได้มีนโยบายปฏิรูปการศึกษาให้เป็นแบบตะวันตก ซึ่งก็รวมถึงในด้านการแต่งกายด้วย เสื้อผ้าแบบตะวันตกถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาสมัยใหม่ มีการห้ามพกดาบซามูไรและเลิกไว้ทรงผมแบบชมมาเกะ แอดมินเชื่อว่าคุณผู้ชมที่เคยดูหนังซามูไรญี่ปุ่น ต้องเคยเห็นทรงผมแบบชมมาเกะมาแล้วอย่างแน่นอนค่ะ ทรงผมแบบชมมาเกะก็คือทรงผมที่โกนผมด้านหน้า ส่วนด้านหลังไว้ยาวเกล้าจุกแล้วม้วนกลับมาทบตรงกลางศีรษะ อย่างที่ซามูไรชอบไว้กันนะคะ ทีแรกการตัดผมสั้นก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ เพราะที่จู่ๆจะให้คนเราเปลี่ยนจากวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ยึดถือกันมาหลายร้อยปีมาเป็นวัฒนธรรมใหม่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ จนต่อมาสมเด็จพระจักรพรรดิเมจิก็ได้ทรงตัดสินพระทัยที่จะไว้ผมสั้นแบบตะวันตก ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองหันมาทำตามพระราชนิยม นักเรียนชายจึงหันมาตัดผมสั้นกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในปีเมจิที่ 16 หรือปีคศ 1883 ได้มีการนำที่โกนผมที่เรียกว่าคลิปเปอร์เข้ามาจากฝรั่งเศส คลิปเปอร์นี้ต่อมาก็พัฒนาเป็นปัตตาเลี่ยนที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ การใช้คลิปเปอร์โกนผมจนสั้นแทบจะติดหนังศีรษะ กลายมาเป็นทรงผมที่นิยมกันมากในหมู่ทหาร นักเรียน และผู้ใช้แรงงาน เพราะสะดวกต่อการดูแลและทำความสะอาดด้วย ชุดนักเรียนชายในสมัยเมจิช่วงแรกนั้น ยังเป็นแบบญี่ปุ่นผสมตะวันตก คือท่อนบนใส่ชุดกิโมโนแขนยาว ท่อนล่างสวมฮากามะแบบกางเกง ใส่รองเท้าเกี๊ยะ สวมหมวกนักเรียน หรือบางคนก็ใส่เป็นหมวกฟางสานค่ะ ต่อมาในปีเมจิที่ 19 หรือปีคศ 1886 นักศึกษาชายคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอิมพีเรียล หรือปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยโตเกียวนั่นเอง ได้ริเริ่มใส่ชุดนักเรียนที่มีต้นแบบจากชุดทหาร คือมีปกคอตั้ง ติดกระดุมทองด้านหน้า 5 เม็ด แลดูสง่างามมาก คนญี่ปุ่นเรียกชุดนักเรียนแบบนี้ว่ากักคุลัน ซึ่งแลดูโก้เก๋มากในยุคนั้น ชุดกักคุลันจึงกลายมาเป็นชุดนักเรียนมาตรฐานสำหรับนักเรียนชายญี่ปุ่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจวบจนถึงทุกวันนี้ ชุดกักคุลันนี้มีข้อดีตรงที่ว่าจะทำให้ผู้สวมใส่มีท่าทีที่มั่นคงหนักแน่น มีความรู้สึกว่าตนเป็นส่วนหนึ่งของประเทศและสถานศึกษา เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในหมู่คณะ ทางโรงเรียนญี่ปุ่นมักจะมีประเพณีจัดให้นักเรียนนักศึกษาเดินทางไกลแบบข้ามคืน เพื่อฝึกฝนความมีระเบียบวินัย ความอดทน และความสามัคคี ชุดกักคุลันที่มีลักษณะคล้ายเครื่องแบบทหารนี้จึงเหมาะกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ในสังคมของคนเรานั้นไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดย่อมมีผู้เห็นต่าง เมื่อคนส่วนใหญ่ในสังคมเห็นว่าการแต่งตัวให้ดูสง่างามแบบทหาร เป็นสิ่งที่น่าเชิดชูยกย่อง ก็เกิดกลุ่มนักเรียนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านการแต่งตัวเนี้ยบ โดยได้คิดค้นการแต่งกายแบบเฉพาะตัวขึ้น เรียกว่าบังคลาสไตล์ คือจงใจใส่เสื้อผ้าที่เก่าโทรม ผูกผ้าอเนกประสงค์ที่เรียกว่าเทนุกุยไว้ที่เอว สวมหมวกนักเรียน ใส่รองเท้าเกี๊ยะ สวมเสื้อคลุมหลังที่มีลักษณะคล้ายปีกค้างคาว เรียกว่าทมบิ ผมก็ปล่อยยาวกระเซาะกระเซิง ไม่หวีให้เรียบร้อย จุดประสงค์ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองให้ความสำคัญกับการพัฒนาสติปัญญาและจิตใจที่อยู่ด้านใน มากกว่าจะใช้เวลามาใส่ใจกับรูปกายภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉาบฉวย เวลาผ่านไปจนถึงสมัยโชวะตอนต้น ญี่ปุ่นเข้าร่วมสงครามเอเชียบูรพา นักเรียนชายยังคงใส่ชุดกักคุลันเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากการใส่เกี๊ยะมาใส่รองเท้าหุ้มส้น รวมทั้งสวมเกเตอร์ ซึ่งหมายถึงสนับแข้ง หรือใช้ผ้าพันที่หน้าแข้ง คนญี่ปุ่นเรียกสิ่งนี้ว่าเกโตรุ เจ้าเกโตรุนี่มีประโยชน์มากค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยคุ้มกันหน้าแข้งและป้องกันเศษหินดินทราย หิมะ หรือน้ำไม่ให้เข้าไปในรองเท้าแล้ว ยังช่วยประคองกล้ามเนื้อตรงน่อง ไม่ให้เกิดอาการเลือดคลั่ง ทำให้ไม่เหนื่อยง่ายเวลาที่ต้องเดินหรือยืนนานๆอีกด้วยค่ะ ต่อมาเมื่อรัฐบาลพาประเทศเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ ของกินของใช้ทุกอย่างรวมทั้งเครื่องนุ่งห่มก็กลายเป็นระบบปันส่วน ชายชาวญี่ปุ่นทั่วไปรวมทั้งนักเรียนชายก็ต้องใส่ชุดสำหรับราษฎรที่รัฐบาลกำหนดขึ้น ชุดแบบนี้เรียกว่าโคคุมิงฟุคุ หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็น่าจะแปลว่าชุดสำหรับราษฎร เป็นชุดสีกากีที่ตัดแบบเรียบง่ายใช้วัสดุราคาถูก เมื่อสงครามจบลง ญี่ปุ่นก็ได้พัฒนาประเทศขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นักเรียนชายกลับมาใส่กักคุรันอีกครั้ง แต่คราวนี้มีการพัฒนาวัสดุมาใช้ผ้าที่ทอจากใยสังเคราะห์ ซึ่งมีความทนทานและราคาถูกกว่าเดิม ในยุคปี 80 เกิดกลุ่มนักเรียนที่ต้องการต่อต้านสังคมขึ้น ดังที่ได้เล่าไปแล้วในคลิปก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยชมก็สามารถชมคลิปวิวัฒนาการชุดนักเรียนหญิงญี่ปุ่นได้ แอดมินจะลงลิงก์ไว้ให้ค่ะ นักเรียนชายวัยโจในยุคนั้นมีสไตล์เป็นของตัวเองไม่แพ้นักเรียนหญิงเช่นกัน ทรงผมยอดฮิตของนักเรียนชายเป็นทรงผมรีเจน คือทรงผมที่ม้วนเสยผมด้านหน้าขึ้นสูง ให้เห็นบริเวณหน้าผากและรวบผมด้านซ้ายและขวาไปด้านหลัง ใช้ครีมใส่ผมที่เรียกว่าปอมเมดเพื่อให้ทรงผมอยู่ตัว สวมเสื้อกักคุรันที่ทำพิเศษให้มีชายเสื้อยาวถึงเข่า ใส่กางเกงตัวหลวมโคร่งสไตล์เด็กซ่า อย่างที่เห็นได้ในการ์ตูนหรือซีรีส์ญี่ปุ่นแนวย้อนยุคนั่นแหละค่ะ ต่อมา ชุดนักเรียนชายก็เริ่มมีแบบชุดเบลเซอร์ หรือแจ็คเก็ตที่คล้ายๆเสื้อสูทนะคะ กางเกงเป็นแบบผ้าลายสก๊อต ผูกเนคไทด้วย เท่มากเลยค่ะ ในทศวรรษ 90 ญี่ปุ่นเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่ ผู้คนนิยมใช้จ่ายกันอย่างหรูหราฟุ่มเฟือย เกิดชุดนักเรียนแบบใหม่ที่เรียกว่า DC Brand คือสไตล์ชุดที่ออกแบบและผลิตโดยดีไซเนอร์ชั้นนำ ชุดจึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีความคิดสร้างสรรค์สูง ผู้บริโภคมีกำลังซื้อของแพงเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่แล้วชุดแบบ DC Brand นี้ก็หมดความนิยมไปในเวลาไม่นาน พร้อมๆกับการเกิดวิกฤตฟองสบู่แตกในสังคมญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อเข้าสู่กลางทศวรรษ 90 วัยรุ่นในช่วงนี้นิยมใส่เสื้อแบบหลวมๆ เนคไทก็ผูกแบบหลวมๆ และใส่กางเกงเอวต่ำ พอถึงปลายทศวรรษ 90 สังคมญี่ปุ่นหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโลก เน้นใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ จึงเกิดชุดนักเรียนที่ทำจากผ้าที่ทอจากเส้นใย ซึ่งแปรรูปมาจากขวดน้ำพลาสติก ในช่วงปี 2000 โลกเข้าสู่ศตวรรษใหม่ สังคมญี่ปุ่นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วค่ะ คราวนี้มีชุดนักเรียนแบบเน้นฟังก์ชันเป็นอันดับหนึ่ง คือเน้นชุดแบบที่สวมใส่สะดวก ใส่แล้วรู้สึกสบายตัว ใช้ผ้าที่มีความยืดหยุ่น ชุดนักเรียนแบบนี้ซักด้วยเครื่องซักผ้าที่บ้านได้ ไม่ต้องเสียเงินส่งร้านซักรีด เพราะใช้ผ้าที่ไม่ยับง่าย จึงไม่จำเป็นต้องรีดด้วย สะดวกสบายมากเลยค่ะ ในช่วงปี 2010 บางโรงเรียนมีกฎที่ยืดหยุ่นขึ้น ยอมให้นักเรียนใส่เสื้อฮู้ดหรือเสื้อไหมพรมข้างในแทนเสื้อเชิ้ตได้ ชุดนักเรียนสไตล์นี้นอกจากจะเท่แล้วยังกันหนาวได้ดีอีกด้วยค่ะ มาถึงปัจจุบันนี้ชุดนักเรียนมีความหลากหลายทางเพศมากขึ้น ไม่จำกัดว่านักเรียนหญิงจะต้องใส่กระโปรง หรือนักเรียนชายจะต้องใส่กางเกงเหมือนแต่ก่อนแล้ว ชุดนักเรียนจึงมีชุดกางเกงสแล็กสำหรับนักเรียนหญิง และกระโปรงสำหรับนักเรียนชายให้เลือกใส่ได้ตามใจชอบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิวัฒนาการและความเปลี่ยนแปลงของชุดนักเรียนญี่ปุ่น สามารถสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมของแต่ละยุคได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ ก่อนจบคลิปวันนี้ แอดมินมีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องแบบนักเรียนชายของญี่ปุ่น อยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับกระดุมเม็ดที่สองไหมคะ คือที่ญี่ปุ่นมีธรรมเนียมที่นักเรียนชายจะมอบกระดุมเม็ดที่สองให้ผู้หญิงที่ตัวเองรัก ในวันจบการศึกษา เพราะถือว่ากระดุมเม็ดที่สองนั้นอยู่ใกล้กับหัวใจมากที่สุด ฟังดูโรแมนติกดีนะคะ แต่บางทฤษฎีบอกว่าธรรมเนียมนี้มีต้นกำเนิดมาจากยุคที่นักเรียนชายถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งโอกาสที่จะรอดชีวิตกลับมามีน้อยมาก จึงได้มอบกระดุมเม็ดที่สองนี้ให้หญิงคนรักเก็บไว้ดูต่างหน้า กลายเป็นเรื่องโรแมนติกปนเศร้าไปเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่แอดมินนึกถึงเวลาได้ยินเกี่ยวกับกระดุมเม็ดที่สอง อันนี้เป็นเรื่องค่อนข้างฮาค่ะ คือวันหนึ่งแอดมินได้ดูรายการทีวีที่มีการสัมภาษณ์นักแสดงหนุ่มรูปหล่อ ชื่อว่าเคนทาโร ซากากุจิ หนึ่งในตัวแทนของพระเอกหล่อรสเกลือของญี่ปุ่นนะคะ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการจัดความหล่อของดาราชายเทียบกับรสชาติต่างๆ เช่นดาราคนนี้หล่อรสเกลือบ้างละ หล่อรสโชยุบ้างละ หล่อรสซอสบ้างละ อะไรทำนองนี้ ก็แปลกไปอีกแบบนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็กรุณาพิมพ์คำว่าสนใจไว้ในคอมเมนต์ แอดมินจะได้ทำคลิปให้ชมในโอกาสต่อไปค่ะ กลับมาที่เรื่องของเคนทาโร ซากากุจิต่อ คือเขาได้เล่าถึงวันจบการศึกษาของเขาว่าในวันนั้นไม่เพียงแค่กระดุมเม็ดที่2เท่านั้นที่ถูกขอไป กระดุมทุกเม็ด ชุดกักคุลัน รวมทั้งกระเป๋านักเรียน ก็ถูกสาวๆขอไปเป็นที่ระลึกจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ท่าทางคงจะฮอตฮิตน่าดูเลยนะคะ บอกตรงๆแอดมินก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของเขาเหมือนกันค่ะ เล่าเรื่องชุดนักเรียนอยู่ดีๆ ทำไมกลายเป็นเรื่องหนุ่มหล่อไปได้ก็ไม่รู้ เอาละค่ะ วันนี้คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ คุณผู้ชมที่คิดว่าคลิปนี้น่าสนใจและเป็นประโยชน์ รบกวนกดไลค์และเขียนคอมเมนต์ เพื่อให้แอดมินมีกำลังใจค้นคว้าข้อมูลมาทำคลิปให้ชมต่อไปอีกนะคะ วันนี้คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ และเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ